สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพิจิกอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความสูญเสียนะคะ เรื่องของการเสียสละบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อตัดปัญหานะคะ หรือว่าเพื่อให้เกิดความก้าวหน้า หรือทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การสูญเสียอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างนะคะ ที่เราต้องตัดใจทิ้งไปนะคะ หรือว่าหยุดเลิกลาไปนะคะ เรื่องของการงานนะคะ งานที่มีปัญหาหรือว่าออเดอร์น้อยนะคะ ไม่เป็นไปตามเป้า หรือมีความกดดันสูง ชาวพิจิกอาจจะตัดสินใจที่จะตัดเรื่องงานนั้นทิ้งไปนะคะ แล้วก็มองหาสายงานใหม่หรือว่าเป้าหมายใหม่นะคะ ให้คุณได้เอ่อลงมือทำนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมมือได้พบเจอเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็แก้ปัญหาให้คุณได้นะคะ ถือว่าร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดีในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มีเหตุให้หมุนเงินนะคะ การใช้จ่ายรายรับรายจ่ายต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่พอ มีเงินเก็บมากนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายหรือมีเรื่องให้เสียหายต้องซ่อมแซมนะคะ ข้าวของที่จำเป็นจำเป็นบางอย่างนะคะ บางรายก็จะได้ใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพนะคะ การรักษาสุขภาพแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อาจจะได้ใช้จ่ายหรือได้ไปพบปะ พบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจเช็คร่างกายนะคะ บางรายต้องระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเป็นคุณเองที่มีโรคเก่าที่เรื้อรังอยู่อาจจะเกิด เรื้อรังขึ้นมาได้นะคะ ทำให้ต้องดูแลรักษาในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของคนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดเพิ่งพบรักไปนะคะ อาจจะไม่ใช่ ช่วงสัปดาห์ที่ดีที่จะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นการดูดูใจกันไปก่อนนะคะ ใช้เวลาพิสูจน์ใจกันนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ที่มีปัญหามานาน อาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยนะคะ จบกันด้วยดีหรือว่าเลิกลาหย่าร้างกันด้วยดีนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะคะ ก็จะผ่านพ้นในสัปดาห์นี้ไปได้นะคะ หรือคู่ที่มีปัญหานะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่เหมาะที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็ ให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆราบรื่นมากขึ้น ผ่านการพูดจากันที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ